สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิม สำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ ตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอย เลขอ่างอาสมฤาษีเณรนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมา เจ็ดเจ็ด ก็ ถือว่าเข้า สอง ตัวบนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ งวดที่แล้วนะครับ มีตัวเลข อาจจะไม่ได้เรียงชุดกันนะครับ วันที่เชฟลงนะครับ แต่ว่า แต่ก็ถือว่ามีตัวเลขที่เข้าชุดนะครับสำหรับ เจ็ดเจ็ด นะครับ เอาละครับ มาดูกันสำหรับงวดนี้นะครับ มาดูกันสำหรับงวดนี้ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวเลขที่อยู่ในอ่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็มีตัวเลขที่เข้าคู่กัน ถ้าจะบอกว่า สาม คู่ก็ได้นะครับ ถ้าจะมองว่า สาม คู่ก็ได้ก็คือมี สามสองสองสาม ในคู่หนึ่ง มี เจ็ดสี่สี่เจ็ด เนี่ยคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า หรือว่า ห้าหกหกห้า เนี่ยคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่อยู่ในอ่างสำหรับงวดนี้นะครับ นะส่วน สาม ตัวนี่ก็ นะครับ เพื่อนๆจะจับเป็นชุดไหนอย่างไรก็ลองดูนะครับ สองเจ็ดสาม เอ่อ หรือจะเป็น สอง สี่เจ็ดสอง อันนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือตัวเลขที่อยู่ในอ่างนะครับ อันนี้ช่วงท้ายก็มีตัวเลข เลขธูปให้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับสำหรับ งวดนี้นะครับ